ถือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบแปลกและแตกต่าง เหมือนได้ 2 เรือนใน 1 เรือน
มันใช่ครับ
Longines HydroConquest GMT
ใช่แล้ว
นาฬิกาดำน้ำเรือนนี้ใส่ฟังก์ชัน GMT เข้ามา
GMT มาให้ เขาน่าจะมีจุดประสงค์ให้กับนักกีฬาที่ไปเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศเป็นไงใช่ดิ
ใช่เหรอ เขาไม่ได้ให้พวกที่แบบดำน้ำข้ามทวีปอะไรอย่างนี้เหรอ
พี่เหรอ <laughs> แล้วก็หน้าปัดเป็นสีดำซันเลย์นี่เป็นไงกลางคืน
นี่ เพิ่มเป็นวงกลมเข้ามาครับ
เขาตั้งใจครับเพื่อให้ดูง่ายและรวดเร็วเวลาแข่งกีฬาแบบเหลือบมาปุ๊บเจอกลมๆก็เรารู้ละคิดว่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แสน
เกือบถูกละ <laughs>
เดี๋ยวจริงปะเนี่ยใกล้ปะใกล้ปะ
ใกล้ใกล้ครับเป็นนาฬิกาดำน้ำที่ราคาดีมาก
ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยนาย <laughs> ออกแล้วนะไป
ออกนอกหน้าไปเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
นายใจเย็น <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้แบรนด์ที่น่ารักของเรานิวส่งนาฬิกามาให้เราชมอีกแล้ว
เขาส่งมาให้ Review อีกแล้ว วันนี้นาฬิกาที่เขาส่งมา ถือว่าเป็นนาฬิกาที่แบบแปลกและแตกต่างจากเดิมๆที่เขามีนะพี่ต้นแต่ว่าอยู่ในตระกูลเดิมนะ
อ้าวใช่สิ
แต่ว่าแปลกและแตกต่างยังไง
คือ เป็นความเขาเรียกอะไรนะรวมซะเลยเพิ่มฟังก์ชันมาให้ซะเลย
ฟิวชั่นเป็นการฟิวชั่นกันเหมือนได้ 2 เรือนใน 1 เรือน
<laughs> มันใช่
ซึ่งแปลกดี อันนี้คือตัวใหม่ของปี 2023 Longines HydroConquest GMT
ครับ ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าเล่าก่อนว่า HydroConquest เนี่ยเป็นนาฬิกาที่เป็นตระกูล diver นั่นแหละ แต่ว่านาฬิกาดำน้ำเรือนนี้ใส่ฟังก์ชัน GMT เข้ามา
GMT มาให้
ซึ่งแปลกและลงตัวมากนะ ได้ทั้งความสามารถในการ
อ่า ดำน้ำ
ดำน้ำซึ่งกันน้ำ30 บาทหรือ 300 เมตรนี่แหละ
ใช่
และได้ฟังก์ชัน GMT มาด้วย ซึ่งปกตินาฬิกานักบินก็จะกันน้ำไม่ได้เยอะหรอกนาฬิกา
ส่วนใหญ่ก็ 50เมตร5 บาร์
ใช่แล้วนาฬิกาดำน้ำอ่ะก็จะไม่ได้ใส่ฟังก์ชันแบบ GMT เข้ามา
เอาแน่นอน
ซึ่งอันเนี้ยเขารวมกันมาให้ซื้อ 1 ได้ถึง 2 ของจริงพี่ต้น
ถูกครับ
ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของนาฬิกาเรือนขอเล่าประวัติของ HydroConquest ก่อนได้ไหม
ได้เลย
เดี๋ยวจะไล่มาแล้วมันไม่แบบโอ้ว้าวมันจริงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยนาย <laughs> ออกแล้วนะไป
ออกนอกหน้าไปเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
นายใจเย็น
ป่าจะเล่าให้แบบว่าแฟนๆรายการฟังเฉยๆว่า HydroConquest มาอย่างไงสั้นๆ
<laughs> ได้เลย
ก็คือนาฬิกา Longines HydroConquest เนี่ยเป็นนาฬิกา diver เรียกว่าแบบยุคที่ปัจจุบันใช้กันเป็นเรือนแรกของ Longines ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยยังไม่ใช่ HydroConquest พี่ต้น Longines เนี่ยมีนาฬิกา
ครับ
diver อยู่แล้วคือ Legend Diver Legend Diver นี่ต้องอธิบายว่ามันเป็นแบบหมุนขอบไม่ได้ตำนานเลยเป็นนาฬิกา diver แบบยุคก่อนๆเลย แล้วก็ Skin Diver ก็จะดูเป็นยุคถัดขึ้นมาเริ่มมีขอบแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าไม่ทันสมัยเท่านี้ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
gen นี้ HydroConquest เป็นนาฬิกาดำน้ำของ Longines ที่ออกแบบมาแบบค่อนข้างทันสมัยเหมือนปัจจุบัน สายการผลิตเขาเริ่มปี 2007 พี่ต้นก็จะเป็นนาฬิกา diver ที่แบบเราเริ่มมีขอบหมุนได้มี พวกตัวเลขที่แบบเห็นชัดดูใหญ่ขึ้นเหมือนณปัจจุบันเลยแต่ว่า
มีพรายน้ำที่เห็นชัดเจนในทะเลนี่
ใช่ใช่ ใช่แต่นวัตกรรมอ่ะยังเป็นพวกขอบฟิล์มอยู่ในลาย 2007 แล้วพอเขาออกเป็นแนวของ
ครับ
HydroConquest มาต่อมาแป๊บเดียวเขาขายดีเลยจน 2018เขาจะใช้นวัตกรรมเซรามิกเข้ามาแล้วใน
อือฮึ
HydroConquest
อือฮึ
เป็นลายที่ขายดีเป็น diver ที่ทันสมัย
อ่า
ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบพวกโลกกีฬาทางน้ำพวกนั้นชัดเจนเลยก็คือจะสามารถทั้งแบบใส่ออกไปแบบออกกิจกรรมได้ใส่เล่นกีฬาได้คือเขาออกแบบมาเพื่อทางนี้โดยเฉพาะใช่ครับฝั่งของ
อ่า อือฮึ เพื่อให้เป็นอย่างนั้น ครับ
GMT ก็ต้องบอกว่าต้นกำเนิดก็มาจาก Longines เหมือนกัน
อ๋อ
ต้นกำเนิดของ GMT ต้องบอกว่ามาจากนาฬิกา Zulu Time ซึ่งก็คือเป็นนาฬิกาที่แบ่งฟากเวลายุคแรกเริ่ม
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง Zulu Time พอเปลี่ยนผ่าน DNA มาเนี่ยก็คือกลายเป็นนาฬิกา GMT ที่ใช้งานได้ง่ายกว่านั่นแหละครับ และทั้งสองอย่างนั้นก็มารวมกันเป็น Longines HydroConquest GMT นี่แหละครับพี่ต้น
การที่เขาทำนาฬิกาเป็นดำน้ำแล้วก็มี GMT ด้วยเนี่ยเขาน่าจะมีจุดประสงค์ให้กับนักกีฬาที่ไปเดินทางไปแข่งขันต่างประเทศเป็นไงใช่ดิ
ครับ ใช่เหรอ เขาไม่ได้ให้พวกที่แบบดำน้ำข้ามทวีปอะไรอย่างนี้เหรอ
พี่เหรอ <laughs> บ้าไม่ได้ครับ
<laughs> นึกว่าแบบอ๋อดำน้ำข้ามทวีป
ไม่ใช่ครับคือนักกีฬาเดี๋ยวนี้ครับการแข่งขันเป็น international ใช่ไหมครับมันมีการบินข้ามประเทศไปแข่ง
โอ้ โห
นั้นนาฬิกามันก็ควรจะใช้ประโยชน์ได้
โห
2แบบ
ใส่แว่นแล้วดูเป็นทางการขึ้นมาเลย
เป็นไงวันนี้เทปนี้ขออนุญาตเป็นคนเรียบร้อยนะ
<laughs>
<laughs> ครับ
ใช้ได้ใช้ได้
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างรายละเอียดนะครับพอจับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสะดุดเลยคือสายนิวตัวนี้มีสายให้2แบบคือสายยางแบบนี้
ครับ อืมครับ อือฮึ
กับสายเหล็กแบบคนที่ชอบแบบหรูหรา
อืมก็คือ diver สายเหล็ก
ไดเวอร์สายเหล็ก
มีคนชอบ diver สายเหล็กเยอะเหมือนกัน
ใช่แต่ปัจจุบันนี้ความนิยมนาฬิกาดำน้ำที่เป็นสายยางอ่ะสูงขึ้นเยอะ
คนน่ะชอบ diver สายเหล็กเอาไว้ใส่ปกติแต่ถ้าใส่ดำน้ำจริงๆอ่ะสายยางอ่ะน่าจะสะดวกกว่า
ใช่แล้วก็ตัวนี้ครับมาพร้อมกับ floating cap นี่
เฮ้ย
ใส่ง่าย
เอออันนี้เด้งเด้งเด้ง
ใส่ง่ายแล้ว ก็สวยงาม
ปรับง่ายด้วยปรับเป็นแบบ
ปรับง่ายครับปรับง่ายมากมากมากเลยตัวนี้ดูปึ๊บ
เลื่อนเลย
เลื่อนเลยครับ
สรุปหลุด
ไม่
เมื่อกี้พี่ก็ทำหลุดไปทีนึงแล้วนี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มีครับแล้วมัน
ไม่มีนะครับไม่มี
ใส่ง่ายครับมันใส่ง่ายปั๊บเป็นไง
โอ้โหหลวม
ก็ปรับได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวไปก่อนแล้วนะครับ
โอเคโอเค
<laughs> สวยครับความหนาประมาณ 12.9 มิลไม่หนามาก
โอ้โหความหนาตอนแรกถ้าพี่ไม่บอกเรื่องตัวเลขมานะผมจะทำความหนาของเรือนนี้นะครับพี่ต้น
แบบนี้ฮะ
ประมาณ
12.9 มิลครับไม่หนามากนะครับสำหรับนาฬิกา
<laughs> ครับ
diver ฝาหลังทึบนะครับเพราะว่ามันกันน้ำได้ประมาณ30
อืม
บาร์คือ300 เมตรนะครับกระจกข้างหน้าเป็น
ครับ
sapphire
อือฮึ
นะครับแล้วก็ขอบเป็นเซรามิกแล้ว
ครับ
ป้องกันรอยขีดข่วน
อือฮึ
นี่ใช้เล่นกีฬาได้เต็มพิกัด
ต้องบอกว่าเรือนนี้ที่บอกว่าเป็น HydroConquest คือนาฬิกากลุ่ม diver แต่ว่าเป็น HydroConquest GMT แต่มีเฉพาะเข็ม GMT นะครับขอบยังเป็น diver อยู่
ส
ครับ
ก็เดี๋ยวให้นิวอธิบายเสริมเรื่องเข็ม GMT ดีกว่า
ครับเนื่องจากนาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็น GMT ที่มีเข็มอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีการหมุนขอบเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นขอบ GMT เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แต่เราจะพยายามดูหลักด้านในแทนเพราะเข็ม GMT เนี่ยเป็นการดูเวลาแบบ24ชั่วโมงนี่คือหลักการคิดก่อนเราก็จะดูขอบ24ชั่วโมงข้างในเห็นเลข24ไหมก็เป็น1 2 3 4 5อย่างแรกเลยเราตั้งเข็ม GMT ไปที่เที่ยงคืนก่อนเป็นการเริ่มต้นวันใหม่เนาะมันจะเซตที่เที่ยงคืนเสมอเพราะฉะนั้นเราเข็ม GMT เป็นตัวตั้ง เข็ม GMT ครบ1ชั่วโมงการตั้งตรงเที่ยงตรงเนี่ยคือต้องเข็มนาทีต้องกลับมานะเอาเข็มนาทีให้ตรงก่อนปุ๊บแล้วเราปรับเป็นชั่วโมงเอากด pusher เข้ามาแล้วดึงแค่แก๊กแรกจะเป็นการปรับเข็มชั่วโมงปึ๊บปึ๊บนี่ปรับเดินหน้าถอยหลัง สมมุติว่าเวลาเร็วกว่าเรา1ชั่วโมง เราก็ตั้งถอยหลังมา จากเดิมสมมุติเราไปฮ่องกงเร็วกว่าเรา1ชั่วโมงถอยหลังมา1ชั่วโมง ปุ๊บแล้วลองเลื่อนเวลา ลองดูนะครับ ลองหมุนไป ขณะนี้ บ้านเราสักตี 4แล้วกันนะตรงนี้ตี 4ที่ฮ่องกงก็จะ ดูจากขอบด้านในนะครับประมาณตี 5เห็นไหมฮะเข็ม GMT ด้านในที่ชี้ตัวเลขสีส้มขอเพิ่มอีก1ชั่วโมงถ้าบ้านเรา ตี 5ดูเข็ม GMT ข้างในจะชี้ไปที่เลข6ก็คือที่ฮ่องกง6โมงนะครับอันนี้เป็นวิธีดู GMT แบบง่ายๆแบบที่ขอบหมุนไม่ได้ก็จะดูใช้วิธีนี้
ตัวนี้เนี่ยตัวขอบมันนะครับทำมาให้รับข้อมือกับคนเอเชียปรับแล้ว
ก็คือองศาของลักอ่ะจะใส่ง่ายขึ้น
ใส่ง่ายใส่ง่ายครับดูครับขนาดผมข้อมือเล็กนะ ยังเข้าข้อแล้วก็หน้าปัดเป็นสีดำซันเลตัวเรือนขนาด 41 มิล
ครับอ๋อต้อง
พรายน้ำแบบ Super Luminova ฮึบนี่เป็นไงกลางคืน
เว้ย เอ้ยเพิ่งสังเกต marker เรือนนี้แบบแปลกมากตรงเลข12นาฬิกาเป็นสามเหลี่ยมโอเคเราคุ้นเคย
ครับ
แล้วตรงเลข1เลข2ก็เป็นขีดสี่เหลี่ยมเป็นขีด marker นี่แหละแต่ว่าตรง6กับ9อ่ะเพิ่มเป็นวงกลมเข้ามาครับ
ครับ ครับ เขาตั้งใจครับเพื่อให้ดูง่ายและรวดเร็วเวลาแข่งกีฬา แบบเหลือบมาปุ๊บเจอกลมๆก็เรารู้ละตำแหน่ง 6 ตำแหน่ง 9
พี่ต้นพูดอย่างนี้ดูแล้วใช่นะเพราะว่าตัดกับเข็มที่เป็นทรงข้าวหลามตัดอีกทำให้แบบแยกส่วนทุกชิ้นน่ะ
มันแยกง่ายแวบแวบแวบดูแวบแวบดูแล้วก็ลุยต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเล่นกีฬาแจ๋วไหม
แยกได้ง่ายมาก ครับ แจ๋วแจ๋วอันนี้ดีอันนี้ดี
เขาใส่ใจเขาใส่ใจ
อันนี้ดีเลย
แล้วก็ตัวนี้จะสำรองพลังงานได้ประมาณ72ชั่วโมง
ครับเยอะ
เยอะครับเยอะแล้วก็เขายังให้ประกันอีก5ปีนะครับ
เยอะ ประกัน5ปีสูงสุดตามมาตรฐานสวิตตอนนี้
สูงสุดแล้วตอนนี้ ที่นาฬิกาให้
ครับ
ภายนอกก็เคลียร์แล้วนะครับ
ครับ
พูดต่อเรื่องเครื่อง ตัวนี้
จัดไป
ใช้ Caliber L844
ครับ
ซึ่ง Longines บอกว่าเป็นเครื่อง Exclusive ของ Longines นะตัวนี้
ครับ
พร้อมกับใช้ Silicon Balance Spring ที่
Silicon balance spring ก็คือ balance spring ที่ไม่โดนแรงดึงดูดของแม่เหล็กหรือว่าต้านสนามแม่เหล็กนี่แหละ
ได้มันจะ
แต่ ในเว็บอะเห็นเขาเคลมว่าต่อต้านสนามแม่เหล็กมากกว่าปกติ10 เท่าพี่ต้น
ใช่ก็เคลมว่าเรือนนี้จะเที่ยงตรงแม่นยำ
ครับ
จุดที่พี่ชอบมากๆนิดนึงของเรือนนี้ก็คือสายยางที่เขาเหมือนให้
ครับ
end link มาด้วยเนี่ยครับ
ครับ
ส่วนใหญ่นาฬิกาที่ทำสายยางครับหลายๆแบรนด์เนี่ยมันจะเป็นช่องอ่ะ
จะเป็นช่องตรง end link
นึกออกใช่ปะ ใช่เรือนเนี้ย
ก็คือช่องระหว่างสายยางกับตัวเรือนน่ะเขาไม่ได้ทำเป็น
กับตัวเรือนใช่
end link ประกบมาให้เลยมันจะมีโหว่
เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีเหมือนโลหะที่เป็น end link แล้วก็เคลือบด้วยยาง แล้วก็ทำให้ชิดเลยเวลาใส่มันจะไม่มีร่องให้เห็นเนื้อเราอะแจ๋วอันเนี้ยเขาใส่ใจ
ครับ ครับ
นะครับเป็นดำน้ำมีเข็ม GMT
โอ้โหไล่มาใหญ่เลยมา
<laughs> สายยาง
โอ้ไล่ใหญ่เลย
floating cap ปรับง่ายนะฮะถ้าไปซื้อแยกเนี่ยอาจจะเป็นหมื่นนะ
ครับ
คิดว่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ผมทำหลายเทปแล้วพอจะเดาราคาได้แต่ผมคิดว่าเรือนนี้มีฟังก์ชันของ GMT เพิ่มเข้ามาในตัว HydroConquest
ใช่
คือมันเพิ่มมาทั้งเข็มเลยแน่นอนแหละว่ามันต้องเปลี่ยนเครื่องบวกเพิ่มให้ฟังก์ชันนี้อีกนิดนึง
ใช่ 72 ชั่วโมงนะประกัน5 ปีนะคิดดีๆนะ
ดูไล่เพิ่มอีกแล้ว
<laughs>
ผมมีในใจแล้ว
อ่ะ
118,000
เกือบถูกแล้ว <laughs>
เดี๋ยวจริงวะเนี่ยใกล้ปะใกล้ปะ
ใกล้ใกล้ครับใกล้ใกล้ตัวนี้นะครับ
เฉลยมา
มีทั้งสายยางและสายเหล็กขายราคาเดียวกันที่
ครับ
101,400 บาทอ้วน
101,400 บาทเฮ้ยผมก็ใกล้เคียงนะ
ใช่ ใกล้เคียงใกล้เคียงเคียง
ห่างหมื่นกว่าบาท
ถือว่าราคาดีถือว่าราคาดีเป็นราคานาฬิกาดำน้ำที่ราคาดีมาก
วันนี้ผมใกล้แล้วแต่นี้ราคาดีมาก ตอนแรกผมจะพูด120,000กว่าแล้วนะเพราะว่าเห็นว่ามีฟังก์ชัน
ใช่
GMT อ่ะใส่เข้ามาอีกเข็มนึงเลย
ใช่
ซึ่งมันต้องเรียงจักรใหม่หมดแหละ
มันควรจะแบบอัพได้ถึงแสนกลางๆ
แต่ผมเผื่อไว้แล้วนะแล้วก็เผื่อลงมาอีกนิดนึงเป็นแบบ118,000แล้วนะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับ Longines มักจะทำราคาที่เราแบบว้าวเสมอ
ทำราคาคุ้มค่าครับถ้าเทียบกับฟังก์ชันนะมันก็คุ้มค่าแบบมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเป็นรีวิวของนาฬิกา
ครับ
เดี๋ยวพี่อยากให้นิวเล่าประวัติ Longines ให้แฟนๆรายการฟังเพื่อเขาดูเทปนี้เป็นเทปแรก
ได้เลยอันนี้เป็นเรื่องถนัด <laughs> อย่างแรกเลยเราก็ต้องบอกว่า
<laughs>
Longines เนี่ยเป็นแบรนด์สวิสแท้แต่กำเนิดซึ่งบางแบรนด์เนี่ยอาจจะย้ายเข้ามาอยู่ในสวิสซึ่ง Longines เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น
ต้อง อ่ะฮะ ครับ
อยู่ในหมู่บ้าน S Longines มาตั้งแต่แรก
นี
น่ี่เขาตั้งโรงงานนาฬิกาในที่ของตัวเองและเป็นโรงงานรักโลกพี่ต้นไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าแต่ว่าเป็นพลังงานธรรมชาติแบบพลังงานลมพลังงานน้ำพลังธรรมชาติจากที่นั่นความเก่าแก่ของแบรนด์เก่าแก่เป็นอันดับ4ของโลกเกิดตั้งแต่ปี
ไฟฟ้า อ่า ครับ
1832 นับถึงปัจจุบันนะครับ191 ปีแล้วพี่ต้น
อืม
ได้รับการยอมรับในเรื่องการจับเวลาของกีฬาชั้นสูงด้วยนะเป็นกีฬาแบบแข่งม้าจิมนาสติกยิงธนูซึ่งเป็นกีฬาชั้นสูงใช้นาฬิกา
ครับ อ่า
Longines ในการจับเวลาครับส่วนโลโก้ที่เราเห็นอยู่บนหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยหลักๆเป็นโลโก้นาฬิกาทรายติดปีกซึ่งตั้งแต่เกิดแบรนด์มาเนี่ยเขาเปลี่ยนโลโก้หลายรอบแล้วแต่ส่วนมากจะเป็นรูปนาฬิกาทรายติดปีกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาจนถึงปัจจุบันนี้แบบในรูปนี้
นั่น ครับ ครับ ใช่ ก็ยังใช้อยู่
ใช่ครับ
ครับจะเห็นได้จากหน้าปัดเรือนนี้นะครับก็หน้าปัดกับฝาหลังนิว
ครับ
ชัดๆเลยเป็นโลโก้เป็นรูปนาฬิกาทรายติดปีกนั่นเอง
ใช่แล้วครับอันนี้คือเอกลักษณ์ที่ทุกคนรู้จักกัน
เดี๋ยวพี่เสริมเป็นสิ่งที่พี่ชอบพูดมากทุกเทปของ Longines
<chuckles> มันพลาดไม่ได้เลยนะ
<laughs> พลาดไม่ได้ครับคือ Longines เนี่ยครับเขาก็จะมีปณิธานอยู่3ข้อ
ครับ
ข้อแรกคือ traditional ก็คืออย่างที่นิวพูดนะครับมันคือความเก่าแก่ของแบรนด์
ครับ อือฮึครับ
นะครับข้อที่2คือ performance
ครับ
Longines เนี่ยเป็นนาฬิกาที่บริษัทเนี่ยตั้งใจจะใส่ performance ดีๆเจ๋งๆลงไป
ครับ
นะครับ3เนี่ยคือ elegant
อือฮึ
ก็คือความหรูหราครับก็คือนาฬิกานอกจากมีประวัติศาสตร์ที่ดีแล้วมี
ครับ
performance ที่ดีแล้วยังมีความหรูหราด้วย
ดังสโลแกนที่ว่า
Elegance is an attitude
โอ้โฮเราได้พูดแล้ว
<laughs>
ซึ่ง Longines น่ะเขาก็ทำในส่วนที่เขาเคลมออกมาเป็นสโลแกนของเขาเนี่ยได้จริงทุกข้อ
ได้ดีได้ดีได้ดีครับสุดท้ายก็มีความน่ารักที่ราคานี่แหละครับ
ครับ
Longines
ครับคือเป็นนาฬิกาที่ใส่ฟังก์ชันแบบเต็มมากๆใส่วัสดุเต็มมากๆครับในราคาที่แบบคุ้มค่า
ใช่ ดูดีหรูหรา ราคาน่ารัก ก็เหมือนเดิมครับสำหรับตัว HydroConquest GMT
ครับ
อย่าเพิ่งเชื่อพวกเรา
ใช่อย่าเพิ่งเชื่อเรา
ไปที่ช็อป Longines
อยากให้ไปลองที่ช็อปแล้วก็ลองดูใช่ลองขึ้นข้อลองดูฟังก์ชันที่เราบอกองศาของลัก
นะครับ ขึ้นข้อดู ใช่
นาฬิกามี GMT อยู่ใน Diver อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็
ทั้งหมดที่เราบอก
ใช่
เป็นแบบนั้นจริงไหม
นี่ ใช่แล้วแล้วก็
ครับ
feedback พวกเราด้วยว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณ
อือฮึครับ
Longines นะครับที่ส่งนาฬิกาดีๆมาให้เรารีวิวอีก
ครับ ครับ
แล้วก็หวังว่าทาง Longines เนี่ยจะส่งรุ่นอื่นๆตัวอื่นๆมาให้ชมอีกนะครับให้เรามานั่งพูดคุยแล้วก็บอกกับแฟนๆรายการ
อือฮึ ครับ ครับ
นะครับก็วันนี้ผมกับนิวขออนุญาตลาแต่เท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ